只此今生就这样已足够。
ตอนที่271ท่านเห็นแค่ มีเพียงไม่เห็น สีเฟิ่งเหนียนดื่มสุราหมดแล้วก็วางจอกลงอย่างเบามือ เนื่องจากนั่งร่วมโต๊ะกัน สุรากับแกล้มของทางนั้นทยอยขึ้นโต๊ะไม่ขาดสาย จานชามของสีเฟิ่งเหนียนจึงถูกวางเบียดกัน ดูแล้วช่างน่าอนาถ บุรุษทั้งสี่คน เหมือนกลัวว่าสีเฟิ่งเหนียนจะหาข้ออ้างสั่งสุราอีกหนึ่งกาจากเสี่ยวเออเพราะน้ำลายหกต่อรูปโฉมของสตรีร่วมโต๊ะ ดังนั้นเมื่อสีเฟิ่งเหนียนวางจอกลง ทั้งสี่จึงปลายตามองอย่างไม่เกรงใจ สีเฟิ่งเหนียนยิ้มยิ้มจะคิดบัญชีแล้วจากไป ก่อนหน้านี้ สีเป่ยจือตามมาถึงเหลาสุราแห่งนี้ ไม่ทราบว่ามาด้วยเหตุใด สีเฟิ่งเหนียนขยิบตาให้เขานั่งลง แต่สีเป่ยจือปฏิเสธ จึงยืนด้านหลังสตรีนางนั้นถึงชั่วดื่มสุราสองจอกแล้ว ทุกครั้งที่ได้ยินบัณฑิตทั้งสองเอ่ยกระทบกระเทียบสีเฟิ่งเหนียน สีเป่ยจือยิ้มอย่างยินดีในเคราะห์ของผู้อื่น อันที่จริง สีเฟิ่งเหนียนรู้สึกละอายต่อสีเป่ยจือ นักวางแผนหนุ่มที่เขาไปล่อลวงมาจากเป่ยมัง หลี่อี้ซันผู้เป็นอาจารย์เขียนคำวิจารณ์ต่อสีเป่ยจือและเฉินเลี่ยงสีไว้ว่า สีเป่ยจือนั้นประดุจสตรีผู้มีอำนาจบารมี แม้มีความงามระดับกลาง แต่ย่อมเปี่ยมท่าทีแห่งตระกูลใหญ่ จำเป็นต้องขัดเกลาในที่ละเอียดอย่างระวัง ขจัดความเย่อหยิ่งโอหัง ความงามเลิศล้ำถึงเผยให้เห็น ถึงระดับชั้นเลิศอย่างช้าๆเฉินเลี่ยงซีนั่นเหมือนสาวงามจากครอบครัวยากจน แม้งดงามสถานใจผู้คน แต่ขาดความสูงศักดิ์ร่ำรวยอย่างตามธรรมชาติ ต้องใส่สุนทรียรสในจุดใหญ่ ขยายรูปแบบ ถึงสมบูรณ์พร้อมดังใจปรารถนา พลาวเสน่ห์แต่ไม่ยั่วยวน ดังนั้นหลายปีมานี้ สีเฟิ่งเหนียนลองให้เฉินเลี่ยงซีอยู่ข้างกาย ให้เขาทำเรื่องเกลือและเหล็กของเปยเหลียง จากนั้นให้รับผิดชอบปรับปรุงระบบปกครองทัพของเปยเหลียง กลับกลายเป็นว่าทิ้งสีเปยจือไว้ห่างไกลจากเขาชิงเหลียง ให้เขาค่อยๆไต่เต้าในแวดวงขุนนางที่หลิงโจว จนศึกใหญ่ระหว่างเปยเหลียงและเปยหมังใกล้กลาย จำเป็นต้องจัดการจงหงอู่ สีเปยจือถึงได้เลื่อนขั้นพรวดพลาด บัดนี้หนทางของทั้งสองกลับตาลปัตรกัน เฉินเลี่ยงซีไปอยู่ไกลถึงซีอี้หลิวโจว สีเปยจืออยู่ในจวนเปยเหลียงอ๋องเขาชิงเหลียง มองจากผิวเผิน สีเปยจือเคยเป็นข้าหลวงตรวจการหลิงโจว ถือว่าเป็นขุนนางใหญ่ชายแดน บัดนี้มาเป็นทูตขนส่งลำเลียงของเปยเหลียงเตา ลักษณะการโยกย้ายแบบนี้ คล้ายกับผู้นำโจหรือจิ้นต่างถิ่นได้กลับไปรับตำแหน่งเสนาบดีหกกลุ่มในนครหลวง จากต่างถิ่นยังย้ายกลับเข้าส่วนกลางได้ อนาคตมีหวังได้ครองตำแหน่งสมุหราชเลขาธิการเป็นที่แน่นอนแล้ว หันกลับมามองเฉินเลี่ยงสี่ สามเรื่องอย่างเกลือและเหล็ก การขนส่งลำเลียงทางน้ำ และการปรับปรุงระบบกองทัพ ล้มเหลวไปสองเรื่องสำเร็จหนึ่งเรื่อง ระดับขุนนางตั้งแต่ต้นจนถึงสุดท้าย จะสูงก็ไม่ใช่ จะต่ำก็ไม่เชิง ตอนนี้เพิ่งเป็นปลัดเปียเจี้ยของหลิวโจว ต่ำกว่าตำแหน่งข้าหลวงตรวจการหลิงโจวของสีเปยจือเสียอีก แต่ในความเป็นจริง แม่ทัพผู้มีอำนาจเต็มและได้ผลประโยชน์จากการปรับโครงสร้างของกองทัพอย่างวังจือ หวงเสี่ยวไข่ และเจียวอู่อี ต่างนับถือเฉินเลี่ยงซี โดยเฉพาะอย่างยิ่งการรักษาการเมืองชิงชางจนกว่าชีวิตจะหาไม่ ยิ่งทำให้ฐานะของเฉินเลี่ยงซีโดดเด่นเลิศล้ำเมื่อสีเฟิ่งเหนียนตะโกนเรียกเสี่ยวเออ ไม่ทราบสีเปยจือนึกอย่างไรถึงก้าวขึ้นหน้าไปสองสามก้าว ยิ้มตาหยีแล้วตบไหล่สตรีนางนั้น นางหันกลับไปมองอย่างงุนงง สีเปยจือถามว่า ขอทราบนามอันไพเราะของแม่นาง สองบัณฑิตจ้องสีเปยจืออย่างโมโห ชาวยุทธที่มาจากเหลียวตรงทะลึ่งตัวยืนพรวด กดกระบี่พก เอ่ยเสียงทุ้มว่า เจ้านม ข้าเตือนเจ้าให้เอาอุ้งเท้าสุนัขออกจากบ่าแม่นางลู่ ทั้งสี่คนเห็นบุรุษหนุ่มหดมือกลับไปอย่างหวาดกลัว แต่แล้วก็ชูสองมือขึ้น ปรบมืออย่างหนักครั้งหนึ่ง วังจือรองแม่ทัพหลิงโจสวมเกราะเหล็กสาวเท้ายาวเข้ามาในเหลาสุรา ทั้งโถงใหญ่เงียบกริบทันควัน สีเปยจือทำตัวเหมือนพวกเสเพฉวยโอกาสรังแกคน สีเปยจือทำตัวเหมือนพวกเสเพฉวยโอกาสรังแกคน วางอุ้งเท้าสุนัขบนบ่าสตรีนางนั้นอีกครั้ง อีกมือชี้ไปทางวังจือที่อยู่ด้านหลัง ยิ้มพลางเอ่ยว่า ว่าอย่างไรไม่ยอมจำนนเด้อ วังจือแม่ทัพยุทธที่เปี่ยมรังสีฆ่าฟันไปทั้งร่างยืนด้านหลังสีเปยจือ แม้ท่าทีสะท้านขวัญผู้คนแต่แววตาออกจะจนใจ มารดามันเถอะ ผู้บังคับการกองร้อยที่มีอำนาจเต็มแห่งหลิงโจอย่างข้า เชิญไหนกลายเป็นสุนัขรับใช้ ช่วยคุณชายตนเองรังแกบุรุษข่มเหงสตรีไปแล้วเล่า ที่สำคัญก็คือยังทำต่อหน้าเปยเหลียงอ๋องอีก วังจือซึ่งติดตามอยู่ด้านหลังสีเปยจือ คือบุตรชายของหวังสือฉีแม่ทัพเก่าของเปยเหลียง หลังสมรภูมิด่านเจี้ยนเหมิน วังจือรักษาการล่าจือโคเส้นทางสันเขาหมีช้างที่มีพรมแดนติดกับซีสู่ บัดนี้เป็นหนึ่งใน14ผู้บังคับการกองร้อยเอกขั้น5ที่ตั้งชื่อตามด่านสำคัญอันตรายตามลักษณะทางภูมิศาสตร์ของเปยเหลียง หงซูเหวินในกองสายน้ำฉาง ซึ่งมาจากกองทหารอาสาม้าขาวค่ายอักษรเฟิ่งก็เป็นรองแม่ทัพของวังจือ เห็นได้ชัดถึงฐานะของวังจือที่อยู่ในใจของสีเฟิ่งเหนียน สีเฟิ่งเหนียนที่กำลังล้วงเงินเพื่อคิดบัญชีถึงกับเวียนหัว เสี่ยวเอ้อรีบคว้าเงินค่าสุราและเพ่นแนบ ชาวยุทธเหลียวตรงรีบคลายมือจากด้ามกระบี่ แม้ไม่ได้กล่าววาจายอมก้มหัว แต่เด่นชัดว่าคิดทำให้เรื่องสงบแล้ว สีเปยจือหันไปมองชาวยุทธจากจี้โจ ขึ้นหน้าไปสองก้าว ยกมือขึ้นตบกะโหลกเจ้าหมอนั่น ด่าว่า ฟังสำเนียงก็รู้ว่ามาจากจี้โจ คนจี้โจเอากับมารดามันเถอะ สีเปยจือยังคิดแค้น เรื่องทัพอาชาเหล็กของเปยเหลียงจะไปยืมเสบียงกับหือโจและจี้โจ ยิ่งกว่านั้นยังจะเลยไปถึงทางตะวันตกของนครบาลด้วย ความคับแค้นใจนี้ สีเปยจือไม่อาจระบายใส่สีเฟิ่งเหนียนที่หนังหยาบเนื้อหนา วันนี้สบโอกาสได้ระบายอารมณ์พอดี ชาวยุทธจี้โจผู้นั้น อยากร่ำไห้แต่ไร้น้ำตา คนที่ล่วงเกินเจ้าไม่ใช่ข้าเสียหน่อย เมื่อครู่ข้ากำลังจะมอบน่องไก่มันเยิ้มให้แม่นางลู่เพื่อหวังเอาใจ ไม่ได้ถลึงตาใส่เจ้าเสียด้วยซ้ำ อาศัยอันใดมาระบายโทสะใส่ข้า นอกจากวังจือแล้ว ทหารสวมเกราะ7-8 นายยังกลูกันเข้ามา เมื่อเป็นเช่นนี้ ยิ่งทำให้ดูเหมือนว่า สีเปยจือคิดอาศัยอำนาจรังแกผู้อื่น สีเฟิงเหนียนลุกขึ้นเดินอ้อมโต๊ะ คว้ามือสีเปยจือและกล่าวเสียงเบาว่า ไปเถอะ สีเปยจือสะบัดข้อมือสีเฟิงเหนียนออก เอ่ยอย่างโมโห ไปไปไปท่านก็ดีแต่ยอมถอย เมื่อใดที่ท่านแสดงความกล้าอย่างที่ทำกับเปยมัง รับรองว่าหลีหยางไม่กล้าให้เวินไทอีและมาจงเสียนไปรับช่วงต่อขนส่งลำเลียงทางน้ำที่จิ้งอันเต้า สีเปยจือที่สั่งสมความแค้นมานับไม่ถ้วน ชกกำปั้นใส่อกสีเฟิงเหนียน หลีหยางอยากให้ใต้ล่ามีคนตายน้อยลง เปยเหลียงของข้ารับปาก แต่หลีหยางจะให้เปยเหลียงมีคนตายเพิ่มขึ้น ข้าสีเปยจือเป็นคนแรกที่ไม่รับปาก คำหนึ่งก็เวินไทอี สองคำก็มาจงเสียน ผนวกกับคำว่าข้าสีเปยจือ ไม่เพียงแค่สองบัณฑิตตกใจจนนิ่งงันเป็นจักจั่นจำศีล แต่ทั้งเหล่าสุราต่างไม่กล้าหายใจแรงๆ สีเฟิงเหนียนคิดเอ่ยคำแต่ชะงักไป จู่ๆสีหน้าของสีเปยจือก็เหมือนชายชราหมดอาลัยตายอยาก เอ่ยหยันตนเอง ข้ารู้ เปยเหลียงอ๋องอย่างท่านนับว่าทำได้ดีมากแล้ว ราชสำนักส่งเสบียงเข้าเปยเหลียงไม่ขาดไปสักตัน จากนั้นก็มองสีเฟิงเหนียน แต่ข้ารู้สึกว่าไม่ควรฆ่าแทนท่าน สีเปยจือหันขวับไป แทบจะตะคอกใส่ทั้งห้าคนนั้น เจ้าคิดว่าแต่ละคนที่มีชื่อสลักบนป้ายสุสานของเปยเหลียง ล้วนเป็นคนโง่อย่างนั้นหรือ ถึงได้ยอมตายในสมรภูมิเพื่อคนสารเลวที่มีชื่อว่าสีเฟิงเหนียน สีเปยจือซึ่งไม่ได้ดื่มสุราแต่เหมือนเมาไม้ กวาดตามองโดยรอบ หากข้าเป็นสีเฟิงเหนียน คงฟันพวกเจ้าตกตายไปนานแล้ว อย่าลืมสิทางใต้ของด่านชายแดนก็คือเปยเหลียง ทางใต้ของเปยเหลียงก็คือจงหยวนของพวกเจ้า สีเฟิงเหนียนส่ายหน้า เอ่ยปากว่า จีจือ ข้าไม่กลัดกล้ม สีเปยจือจ้องสีเฟิงเหนียน เอ่ยเสียงฝาดขม แต่ข้ากลัดกล้ม สีเฟิงเหนียนยิ้มออก หยิบขวดสุราที่ยังไม่เปิดขึ้นจากโต๊ะ โอบไหล่สีเปยจือ เอาละข้าเลี้ยงสุราเจ้า สีเฟิงเหนียนพาสีเปยจือออกจากเหลาสุราไป ยังไม่ลืมหันไปมองเงินทอนในมือของเสี่ยวเออ แล้วเอ่ยเยาว่า คิดค่าสุราจากโต๊ะนี้น้อยลง1 ขวด ถือว่าหายกันพอดี สีเฟิงเหนียนและสีเปยจือ เดินขึ้นบนกำแพงเมืองซึ่งไม่สูงนักรอบนอกของตลาด วังจือรู้จักกาลเทศะไม่ได้ติดตามขึ้นไปด้วย สีเฟิงเหนียนยอบตัวลงบนกำแพงเตีย กินแป้งย่างที่เพิ่งซื้อมาจากแผงริมทาง ซื้อมา2 ชิ้น แต่สีเปยจือไม่รับน้ำใจ เขาจึงวางซ้อนกันแล้วกัดกินพร้อมกัน สีเปยจือนั่งขัดสมาธิสองกำปั้นค้ำบนหน้าตัก ท่าทางเหม่อลอย สีเฟิงเหนียนถามเสียงอู้อี จีจือ ฉะไหนจู่ๆถึงเดือดดาลเล่า นอกจากข้าแล้ว ยังมีใครทำให้เจ้าโกรธอีกหรือ สีเปยจือเอ่ยช้าชัด ตายลานี้ทำให้ข้าโกรธแล้ว ท่านก็ไม่เอาไหน ปล่อยให้น้ำลายที่คนอื่นถมใส่หน้าแห้งไปเอง ข้าย่อมต้องไม่เบิกบานใจ สีเฟิงเหนียนกินแป้งย่างจนแก้มตุย หันไปยิ้มอย่างประจบเอาใจ อันที่จริงข้าเองก็ไม่เบิกบานใจ แต่อาจเป็นเพราะหน้าหนา เจ้าถึงมองไม่ออก สีเปยจือไม่ได้หันหน้ามา หากมีสักวันเปยเหลียงกำราเปยมังได้คลองใต้ลา ข้าไม่ไปจงหยวนแล้ว จะกลับเปยมัง สีเฟิงเหนียนอุทานยังแปลกใจ อย่างนั้นก็น่าเสียดายแล้วจริงๆ ข้าจะบอกให้ เมื่อก่อนพี่ใหญ่เพื่อหลอกข้าไปเจียงหนัน มักบอกว่าที่นั่นดินน้ำดี หล่อเลี้ยงสตรีมีน้ำมีนวลออกมาเต็มท้องถนน ตอนนั้นข้าไม่เชื่อ ต่อมาได้ไปเห็นเองที่นั่น เป็นเรื่องจริงเสียด้วย หากไม่ใช่ว่า เปยเลี้ยงเรามีสาวงามจากเยียนจือจิ้นเป็นหน้าเป็นตา ข้าคงไม่อาจตัดใจจากเจียงหนันของจงหยวน ต่อให้เจ้าไม่อยากเป็นขุนนางของหลีหยาง ก็สมควรไปชมมองสักสายตา สีเปยจือเงยหน้ามองดวงตะวัน หรี่ตาแล้วเอ่ยว่า ไม่ไปแล้ว ชีวิตนี้จากเหนือเดินทางลงใต้ มาถึงหลิงโจวก็นับว่าใต้มากพอแล้ว สีเฟิงเหนียนใช้ไหล่กระทุ้งไหล่ของสีเปยจือ จีจือ ที่หลิงโจวไม่มีแม่นางที่หมายตาเลยหรือ หากว่ามี แม่นางไม่ตกลง ข้าช่วยเจ้าชิงตัวมา สีเปยจือ หันมามองฟานอ๋องหนุ่มที่ไม่มีท่าทีจริงจัง เอ่ยด้วยน้ำเสียงอย่างเป็นทางการ หากท่านเป็นฮ่องเต้ ย้ายเฉินเลี่ยงซีเป็นสมุหราชเลขา จะดีต่อทั้งคู่ สีเฟิงเหนียนอึ้งงัน วางใจ ข้าไม่เป็นฮ่องเต้ สีเปยจือกล่าวอีกว่า และอย่าให้เฉินเลี่ยงซีเป็นจางจี้ลู่คนที่สองของหลีหยาง สีเฟิงเหนียนตบอก หากเอาชนะเปยหมังได้จริง ก็ไม่มีเรื่องให้กังวลภายหลัง ข้าจะให้ใครอยู่หรือตาย ไม่ได้ยากอย่างที่เจ้าคิด สีเปยจือสายหน้าแล้วกล่าวว่า จางจี้ลู่คิดอยากตายเอง สีเฟิงเหนียนจมอยู่ในภวังค์ สีเป่ยจือทอดถอนใจพลางเอ่ยว่า เฉินเลี่ยงซีไม่เหมาะกับส่วนกลางของราชสำนัก อย่างมากก็เป็นข้าหลวงตรวจการของหนึ่งโจ หรือมากสุดก็เป็นขุนพลบัญชาการของหนึ่งเตา อยู่ห่างนครหลวง ถึงมีวันได้ใช้ชีวิตสุขสงบในบ้านปลาย สีเฟิ่งเหนียนพยักหน้า ภายภาคหน้าหากมีโอกาส ข้าจะนำคำไปบอกเขา ส่วนเฉินเลี่ยงซีจะคิดอย่างไร ข้าไม่ขัดขวางคาดว่าขวางไม่อยู่ด้วย สีเป่ยจือยื่นมือออก สีเฟิ่งเหนียนถามอย่างมึนงง ทำอันใด สีเป่ยจือถลึงตาใส่ แป้งย่าง สีเฟิ่งเหนียนฉีกครึ่งหนึ่งของส่วนที่เหลือแล้วยื่นให้ สีเป่ยจือรับไปกัดกินคำโตจนหมด ก่อนปาดเช็ดปาก สื่อจือ ข้าไม่เบิกบานใจยังมาระบายกับท่านได้ แล้วท่านไม่เบิกบานใจจะทำอย่างไร สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยอย่างไม่ต้องคิด ตีพวกป่าเถื่อนเปยมัง สีเป่ยจือซึ่งนั่งกับพื้นหลับตาลง แล้วตบหน้าตักเป็นจังหวะ สีเฟิ่งเหนียนทั้งผิวปากแล้วตบหน้าตักเป็นจังหวะตามไปด้วย หนึ่งลูกพลับ หนึ่งส้มตาย พร้อมเสียงผิวปากของซื่อจือ จีจือพลันเอ่ยเสียงกังวาน ท่านเห็นแค่ในทะเลสาบสดับคลื่น ปลาหลีนับหมื่นกระโดดประตูมังกร ซื่อจือหัวร่อเสียงกังวานตามไปด้วย แต่ไม่เห็นเขาชิงเหลียง ชื่อสลักป้ายสุสานนับไม่ถ้วน ท่านเห็นแค่ปากน้ำเต้า กะโหลกก่อเขาซากศพ แต่ไม่ได้เห็นใต้กำแพงสูงโครงกระดูกช่วยค้ำยัน ท่านเห็นแค่เหลียงโจควบขึ้นเหนือม้ากลางลมประจิม แต่ไม่เคยเห็นใต้ด่านชายแดนเสียงตำราก้องดังจากกระท่อมผุพัง ท่านเห็นแค่30 หมื่นอาชาเหล็กเป็นเอกในใต้ลาแต่ไม่เห็นคนเปยเหลียง ทุกครัวเรือนสวมชุดไว้ทุกข์